สวัสดีครับทุกๆคน ท่านผู้ชมวันนี้ผมพา มา รีวิว ป้อมพระสุเมรุ นะครับ เราไปชมกัน ว่ามีอะไรน่าชมบ้างนะครับ ป้อมแห่งนี้ จะอยู่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ตรง หัวมุม บางลำพู นะครับ หัวมุมบางลำพู เป็น เรียกง่ายๆถนนพระอาทิตย์นะท่านผู้ชม อยู่ฝั่งถนนพระอาทิตย์ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ สร้างสมัยรัชกาลที่3นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน เขาไม่ให้ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวชม ด้านล่างน่าจะมีการบูรณะอยู่นะครับ อันนี้ ป้อมพระสุเมรุ ต้องขออภัยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับแล้วก็บูรณะ เนี่ย สมัย รัชกาลที่3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปรีวิวรอบๆนะครับ พาไปรีวิวรอบๆ เป็นป้อม สมัยรัชกาลที่1ก็คือป้อมพูดง่ายๆคือถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย อันนี้เป็นสวนสาธารณะชัยสันติปราการ ก็คือเอาไว้เพื่อเป็น ไว้เป็นหอ ป้องกันศัตรูครับก็คือถ้ามีข้าศึกเข้ามานะครับ ก็ จะได้รู้ก่อนนะครับแล้วก็แจ้งให้ พวกส่วนอื่นๆรู้ครับว่ามีข้าศึกเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะเข้าเขตพระนครก็ต้องผ่านป้อมนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับ แต่ว่าปัจจุบันก็กลาย จริงๆเมื่อก่อนน่ะ ส่วนเนี้ย จะ ไม่มีสวนสาธารณะหรอกครับก็คงจะมีแค่ป้อมอย่างเดียวท่านผู้ชม มีแต่ป้อมอย่างเดียวตอนหลังมาก็ ปรับเปลี่ยนมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อไม่มีศึกสงครามแล้วเนาะ ก็ปรับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆรีวิว ก็คือ เป็นป้อมติดกับถนน พระอาทิตย์นะครับ ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวผมพารีวิว คือที่เดิมเนี่ย ที่เนี่ยจะติดแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มองไปกลางคืนมันจะเป็นติดกับ สะพานพระราม 8ท่านผู้ชม ที่ที่สร้างเดิมเนี่ยเป็นที่ต่ำนะ ผมสังเกตสถาปัตยกรรมยุคเก่าๆ สร้างเดิมเนี่ย จะต่ำเป็นที่ต่ำ นะครับแล้วก็ ยุคใหม่ๆก็จะมีการปรับพื้นที่ให้มันสูงขึ้น นะครับ เพราะว่าจะถมให้มาเท่าเดิมสถาปัตยกรรมก็จะถูกทับไปสัดส่วนของงานสถาปัตยกรรมก็จะหายไปสมมุติว่าเราถมขึ้นมาใช่ไหมครับจุดที่มันเป็นตีนผมขออนุญาตใช้คำว่า ใช้คำว่าตีนผนังนะตีนกำแพงมันก็จะถูกล่นขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สัดส่วนของสถาปัตยกรรมหายไปนะครับ ก็ต้องทิ้งไว้ให้ต่ำอย่างเงี้ยแล้วก็หาวิธีการระบายน้ำออกนะครับก็จะมี ท่อระบายน้ำตรงนั้น โดยรอบนะครับ ก็มีการสูบขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวริมแม่น้ำแล้วกันท่านผู้ชม ทีนี้ปัจจุบันก็เป็นสวนสาธารณะให้คนมาออกกำลังกายให้คนมานั่งพักผ่อนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจุดเนี้ยมันจะเย็น มันจะมีลมทาง ติดแม่น้ำพอลมมันผ่านน้ำใช่ไหมครับมันจะเย็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมสะพานพระราม 8จุดนี้มันจะเห็นสะพานพระราม 8ท่านผู้ชมเนี่ย ทุกท่านน่ะแวะมาก็ เข้ามาในกรุงเทพก็แวะมาจุดเนี้ยเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งได้เลยอ่ะผมว่านะเพราะว่า ติดสะพานพระราม 8ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่ง ฝั่งสะพานฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งธนนะครับ เป็นถนนอรุณอมรินทร์ นะครับทะลุออกไป ศิริราชได้ นะครับอันนี้เป็นสะพานพระราม 8จุดนี้เป็นจุด ชมวิวที่สวยนะครับ เพราะว่ากลางคืนถ้ามีไฟอย่างเงี้ยสะพานก็จะสวยสะพานพระราม 8เดี๋ยวผมนี่ให้ดู อันนู้นเป็นสะพานปิ่นเกล้านะครับ ท่านผู้ชม ก็จะมีชาวต่างชาติมา ท่องเที่ยว มาพักเพราะว่าติดแม่น้ำจุดชมวิวก็จะสวยกลางคืนมีแสงไฟก็จะสวย ครับ แล้วก็มีต้นไม้ พอตอนกลางวันก็จะไม่ร้อนนะครับจุดเนี้ย ก็ พวกชาวต่างชาติก็มานั่งพัก นะครับ ชม วิวด้วยแล้วก็นั่งพัก หลบแดดด้วยอย่างเงี้ยครับ เป็นติดกับถนนพระอาทิตย์ถ้าตรงไปก็จะเข้าสนามหลวงได้ นะครับอันนี้เป็นป้อมพระสุเมรุนะครับแต่ถ้าป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ยจะอยู่ฝั่งวัด อะไรอ่ะวัด สะเกษอ่ะหรือวัดภูเขาทองที่ผมเคยพาท่านผู้ชมไปรีวิว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชาวต่างชาติมาออกกำลังกายนะครับ นี่ สวยงาม ก็จะมานั่งชมกัน นะครับอันนี้จะเป็นป้อมหนึ่งที่ติด ฝั่งแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับ ทีนี้ผมจะพาไปเที่ยวชมนู่นจะมี เรียกว่าพระเพลิงปะของในหลวง ร.9 ที่ท่านมาชมวิวหรือจุดชมวิว นะครับเป็นเรือนไทยเล็กๆ ร่มรื่นครับท่านผู้ชมว่างๆก็ แวะมาพักผ่อนแวะมาเที่ยวได้ แต่ บางวันบางช่วงจังหวะ ก็จะมีเทศกาลเขาจะมาจัดเทศกาลนะมี ช่วงปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยครับสถานที่แห่งเนี้ยสวนแห่งเนี้ยเขาจะเป็นสวนกิจกรรมของเขตนี้นะครับผมเคยมาช่วงนึงเป็นช่วงที่ เขาจัดกิจกรรมพอดี นะครับ อันนี้เป็นที่เสด็จของในหลวงสมัยนั้นนะครับ สมัยที่ท่านยัง ในหลวงร.9ที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่นะครับ เป็นสถานที่เป็นมุม ที่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็สะพานพระราม 8นะครับ แต่เป็นสถานที่ที่ห้ามเข้า ก็คือเรียกพระที่นั่ง สันติชัยปราการนะครับ นี่ก็เป็นป้อม พระสุเมรุ ชาวต่างชาติมานั่งพักผ่อน นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโรงแรม นะครับเป็นสวน อันนู้นจะเป็นโรงแรม นะครับ นี่ก็จะสวยนะท่านผู้ชมแม่น้ำ ชายฝั่งมีต้นไม้ อันนู้นเป็นโรงแรม นี่ครับเป็นที่ พระที่นั่งสันติชัยปราการของในหลวงร.9นะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับทุกๆคนท่านผู้ชม